สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ Deckprofile ครับ โอ้โห นี่เลยจะต้องบอกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งสำหรับ Cardfight Vanguard นะครับ ที่ขึ้นภาค V ที่จะเป็น Deckprofile ครั้งแรกของเรานะครับสำหรับแวนการ์ดภาค V นั่นเองอ่ะใน format นี้นะครับ กับกับการจัด Shadow Paladin เนี่ยต้องบอกก่อนว่า รอบนี้นะครับผมใช้แค่ ที ดี หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัว V-C P02 นะครับ นี่เลยอันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใส่การ์ดอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวนะ ก่อนจะเข้าเรื่องครับ เราต้องขอเกริ่นก่อนว่า Shadow Paladin เนี่ยในกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นเขาเรียกว่าเป็น original เลยนะ ก็คือการ retire พวกพ้องนะครับ เพื่อได้พลังมันจะเป็น power มากขึ้น หรือมีความเป็นค่า critical มากขึ้น แล้วก็ผสมกลิ่นอายของ Royal Paladin ตามแบบสไตล์เขาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยว่าคุณมีการ call rear จาก call การ์ดจาก deck ออกมา แล้วก็เพื่อให้ตัวใหญ่ๆอย่าง Phantom มากินอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดผลมากมายนะครับอ่ะก็เรียกว่าคอนเซ็ปต์เป็นเหมือนภาคแรกเป๊ะนะครับผม Shadow Paladin ใครชอบ Shadow แบบภาคแรกๆเนี่ยโอ้โหใช่เลยครับผมกล่องนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราใส่อะไรกันบ้างนะครับแน่นอนว่าผมขอเปิดที่เกรดสามเลยกันเนี่ยไหนๆก็เห็นกันแล้วนะครับผมกับ Phantom Blaster Dragon นะครับใส่ไปเลยสี่ใบนี่คือการ์ด key หลักของเรานะครับ Shadow Paladin เราได้เป็น Force แน่นอนว่าความสมดุลเนี่ยมีพลังเยอะอยู่แล้วบวก หมื่น อยู่แล้วจาก Force แล้วก็มีบวก หมื่นห้าพัน อีกจาก skill นะครับบวก cri ด้วยอ่ะเกรดสามอีกสี่อีกสี่ใบนะครับผมก็จะเป็นอ่าตัวไอตัว Bantam Car เนี่ยอันเนี้ยสองใบนะครับแล้วก็เป็น The Dark Detector เนี่ยสองใบ อาจจะใส่ The Dark สามก็ได้แล้วก็อันนี้หนึ่งใบก็ได้นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวคือแค่ Phantom เนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวหลักก็คือใส่สี่เนาะอันนี้เราจะไม่ค่อยได้ยืนแวนเท่าไหร่ยกเว้นว่าจำเป็นคือสกูเกตของไม่ขึ้นจริงๆนะครับส่วนใหญ่นะจะเอาไปแบบไปยืน rear ซะมากกว่าเพื่อให้คือเปิด top มาแล้วก็หาของมาให้ไอตัว Phantom กินนะครับเป็น cost มากกว่าเนาะส่วนนี้ The Dark Detector ก็คือเป็นอ่าเป็นตัวแบบสำรองแหละในกรณีที่ไอเนี่ยไม่ขึ้นจริงๆแล้วก็สามารถเล่น The Dark ได้หรือว่าในตอนช่วงอ่าตอนต้นเกมก็ได้แบบว่าเรายังแบบต้นเกมไม่มีอะไรเล่นก็สามารถ ride The Dark ไปก่อนก็ได้เพราะว่าไอตัวเนี้ยใช้แบบตอน late game มันค่อนข้างจะมีความกดดันเนาะเออตอนต้นเกมเนี่ยเราสามารถ call the Dark เพื่อแบบว่ามาเพิ่มทรัพยากรแล้วก็ตัด rear คู่แข่งก่อนได้นะครับในเบื้องต้นเออ The Dark นี่ก็จะแบบอารมณ์คล้ายๆตัว Unfred Airy ของ Royal Paladin นะครับอ่ะต่อไปเป็นเกรดสองนะครับ นี่เลย Blaster Dark สามใบครับ Blaster Rapier สี่ แล้วก็มาหานี่สี่ใบเลย เป็นตัว search ของชั้นเยี่ยมนะครับผม เออ ไอ้ไม่ได้ไม่ได้พูดเป็นตัว search ของชั้นเยี่ยมดิ เป็นตัวเพิ่มทรัพยากรชั้นเยี่ยมนะครับ เพราะว่าแค่ลงมาเนี่ย เอ้ยไม่ได้ลงมาด้วยเป็น active นะครับ แค่ counter blast แล้วก็สามารถ call เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากบนมือเนี่ย ลงช่อง rear แล้วเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ unit นั้นรับ power บวกห้าพันอ่าก็คือเป็นตัวเพิ่มทรัพยากรนั่นแหละ ส่วน Blaster Dark นะครับทำไมผมถึงใส่แค่สามใบ คือผมบอกว่าผมใช้แค่ตัว ที ดี อันเดียวใช่ไหมกับ V C P ศูนย์สอง นะครับ ก็ ไอตัว Blaster Dark กันไอตัว ที ดี อ่ะ บางทีอ่ะตอนแรกเขาจะให้มาชัวร์ๆสามใบอยู่แล้ว และอีกหนึ่งใบมันจะเป็นสุ่มข้างหลังใช่ไหมใครแบบ ดวงได้แบบ force ได้อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วพอดีว่า ตอนที่ผมรีวิวเนี่ยไอตัวที่ผมเปิดอ่ะผมได้ Blaster Dark มาแค่สามใบนะครับ เออ จริงๆ ใครมีสี่อ่ะก็คือใส่สี่ไปได้เลยนะ Blaster Dark เออ แต่ถามว่าในช่วงเนี้ย Blaster Dark เออใส่สี่มันก็คุ้มไหมมันก็ มันก็ยังไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังแบบไม่ค่อยมีตัวเล่นกับ Blaster Dark อ่ะ ไอตัวที่เล่นติดเนมกับ Blaster Dark จริงๆอ่ะมันจะมาอยู่ตอนท้ายๆภาคเว้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ใครมีสามตอนนี้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใครสามารถเก็บสี่ได้ก็คือเก็บสี่รอไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย Blaster Dark สี่ใบมันจะค่อนข้างจำเป็นมากตอนนี้ใครใส่แค่สามได้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ เออ เอาไปใส่แบบไอตัวเพิ่มทรัพยากรอะไรมากกว่า เพราะว่า Blaster Dark ตอนนี้มันมีแค่เป็นการตัด rear คู่แข่งกับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดเราได้มายืน van มันก็จะได้ drive เป็น twin drive เนาะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่มี Blaster Dark ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้หาเก็บเอาไว้ เออ หรือใครจะใส่ไปสี่ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ไม่ว่ากัน ต่อไปนะครับ เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งตอนนี้เรามีเขาเรียกว่าเราสามารถใส่ได้หลากหลายมากขึ้นมากกว่าแวนการ์ดภาคเก่าๆนะครับ เพราะว่า ตัว พี จี เนี่ยที่ต้องล็อกไว้ให้สี่ช่องตอนนี้มันไปอยู่ในพื้นที่ของ trigger เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเกรดหนึ่งที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะเปิดใบแรกกับ Blaster Dagger นะครับ ใส่ไปสาม ชารอนสี่ใบนะครับ เนวานี่โหใส่สี่เลยตัวที่เป็นแรงของเรา แล้วก็ Blaster Javelin ครับสามใบ ตรง Javelin เนี่ยใครอยากจะใส่สี่ก็ได้นะ แล้วก็ลองไปปรับเอาแล้วกันว่าจะเอาใบไหนออกนะครับ ประมาณนี้ แต่จริงๆเนี่ย ไอ้พวกเกรดหนึ่งมันยังมีตัว common บางใบที่มันยังไม่ออกมา ต้องไปรอใน บี บี ศูนย์สอง ครับ ที่น่าเอามาใส่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่ของ ซี พี ไง แล้วก็ ที่น่าใส่ก็คือมีประมาณนี้แหละ เออ นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนวาเนี่ยน่าใส่แน่ๆ เออ สี่ใบใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นเข้าร่วมของ trigger กันนะครับ trigger ของเราก็เดาไม่ยากอยู่แล้วเนาะ เป็น Critical แปด ใบนะครับ เป็น Trumpeter กับ Eagle อย่างละสี่เลย cri แปดอยู่แล้ว จริงๆก็ cri แปดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะอ่ะ แล้วก็เป็น draw trigger ที่เป็น draw พี จี นะครับ ใส่ไปสี่เลยอ่ะ ใครหาไม่ได้หาครบสี่นะครับ draw พี จี เนี่ยมันจำเป็นมันใช้ได้ยันจบภาคนะครับ deck สายไหนของ Shadow ก็ต้องเอาไปใส่อยู่ดีอ่ะ แล้วก็เป็น Heal Trigger สี่ใบครับผม และสุดท้ายตัวเริ่มของเรา ไม่มีอะไรนะครับ เป็น Full Ball มีแค่ตัวเดียวอยู่แล้วแหละ ตัวเริ่มตอนนี้นะครับ ใส่ไปเลย เป็นตัวเริ่มนะครับ เลือกไม่ได้มากอยู่แล้ว จบแล้วสำหรับคลิปจัด deck Shadow Paladin ต้องบอกว่า ปกติแวนการ์ด deck มันจัดง่ายอยู่แล้ว พอขึ้นภาค V เนี่ยยิ่งง่ายขึ้นไปใหญ่นะครับผม เออ มีแค่ประมาณนี้เลย นี่นี่ อันนี้จัดง่ายๆนะครับ เผื่อใครไม่รู้ว่าเอาจากไหนบ้าง หาจากใน V C P ศูนย์ สอง หรือว่า ถ้าเกิดว่าตอนที่คลิปนี้มาลงแล้ว วี บี ศูนย์ สอง เนี่ยมันออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถเอาแค่ วี บี ศูนย์ สอง กับ ที ดี กล่องเดียวมาก็จัดได้เลย ถ้าเกิดว่าใครเปิด ที ดี โชคดีเนี่ย แล้วเดินได้ Blaster Dark มา สี่ ใบเนี่ย อ่ะ ก็เอา Blaster Dark ใส่ไป สี่ ก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ Blaster Dark ตอนนี้แบบว่า มันยังถามว่าถ้าเกิดเต็ม สิบ เนี่ยมันให้ความสำคัญถึง สิบ หรือไม่มันก็ยังไม่ถึงเนาะ เพราะว่า มันยังไม่ได้มีความติดเนมอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่า Blaster Dark เนี่ยใครหาได้สี่ใบก็คือหาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเดี๋ยวมันจำเป็น เพราะตอนเอาไปเล่นกับพวก Modded Phantom อ่ะ อ่า มันจะต้องใช้นะครับ ประมาณนี้สำหรับ Deck Shadow Paladin เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ใครได้ บี ที มาแล้วหรือว่าได้อะไรก็ลองเอามาปรับเปลี่ยนไปได้เลยนะ ตามการจัด deck มันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วครับผม อ่ะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง หรือว่าใครมีการแนะนำว่าอยากใส่ตัวอะไรเพิ่มลองคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ แล้วเจอกัน